ยินดีด้วย รถเมล์ คะนึงนิจคลอดแล้วจ้า ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดง สาวรถเมล์ คะนึงนิจ และคุณสามีบอล สุเมธ ที่ล่าสุดสาวรถเมล์คลอดลูกชายคนแรกแล้วเรียบร้อย ให้ชื่อว่าน้องคิด น้ำหนักที่พกมาด้วย สามพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม หน้าตาน่ารักน่าชัง ส่อแววพระเอกซุปตาร์มาตั้งแต่เบเบาะ โดยคุณแม่มือใหม่แชร์ภาพน้อง พร้อมแคปชั่นว่า สวัสดี คริส แม่ชื่อคะนึงนิจ เท่ากับคิดถึงเสมอ ลูกชื่อคิด เท่ากับคิดถึงแม่เสมอ พ่อชื่อคนคิด